ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานเลี้ยงสัตว์ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้รับทักษะความรู้ที่ได้จากฐานเลี้ยงสัตว์ สอง เพื่อให้นักเรียนนำความรู้ความสามารถไปใช้กับตนเองและครอบครัว สาม สามารถนำผลผลิตที่ได้ไปใช้ในการประกอบอาหารกลางวัน และนำไปจำหน่ายให้กับชุมชน สี่ เพื่อให้นักเรียนเกิดทัศนคติที่ดีในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประโยชน์ที่นักเรียนจะได้รับ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจและเกิดทักษะการเลี้ยงสัตว์ นำผลผลิตที่ได้ไปใช้ในการประกอบอาหารกลางวันของโรงเรียน สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงดำรงชีวิตอย่างยั่งยืนและมีความสุข จากการทำกิจกรรมต่างๆ ในฐานเลี้ยงสัตว์ ก็สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ มีวินัย รับผิดชอบ จิตอาสาครับ